ใครหารถผ่อน สี่พัน กว่าบาท ประหยัดน้ำมันด้วย ออปชั่นฉลาดฉลาดด้วย วันนี้อย่าพลาดนะครับ ผมจะมาแนะนำทุกคน Mitsubishi Mirage ก่อนที่คุณจะเลือกรุ่นนี้ไปใช้งาน คุณจำเป็นต้องรู้ข้อดีข้อเสียของรถรุ่นนี้ด้วยนะครับ ว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่า สาม ข้อดีที่โดดเด่นของ Mitsubishi Mirage ข้อที่หนึ่งคือภายนอกมันดูเล็กกระทัดรัด หมายความว่าคุณซอกแซกในเมืองง่าย หาที่จอดง่ายนะครับ เพราะคันมันดูไม่ใหญ่มันเล็กๆ แต่ภายในกลับนั่งสบายและไม่อึดอัด อ่ะย้อนแย้งนะ ถึงบอกว่ามันเป็นข้อดีจุดเด่นของรถรุ่นนี้ในข้อแรกนี่ สอง เป็นรถที่ให้ออปชั่นความสะดวกสบายมาค่อนข้างคุ้มค่าในราคาที่ ประหยัดอย่างคันนี้ผ่อน สี่พัน กว่าบาทเองนะ เห็นใช่ไหมครับ ถ้าเราไว้ของด้านท้ายเนี่ยมันก็มีม่านบังตาข้างหลังเวลาโจรขโมยเดินผ่านจะได้ไม่ล่อตาโจรว่าเราไว้ของอะไรที่มีค่าอยู่ท้ายรถหรือเปล่า แล้วถ้าวันไหนจะซื้อของเข้าบ้านนะ ไม่ต้องเอารถกระบะไปขนก็ได้ ถ้าของมันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยพับเบาะลงมาปั๊บวางของได้เยอะมาก สาม เป็นรถที่ไม่ค่อยมีอะไรเสีย ไม่มีอะไรจุกจิกกวนใจคุณเลย แล้วค่าซ่อมค่าบำรุงรักษาก็ถูกมาก ซึ่งแน่นอนครับ ถ้ามันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย อย่างแรกก็คือถ้ารถใช้งานมาแล้วเนี่ยท่ออากาศตัวนี้มันจะไม่ค่อยแน่น มันจะทำให้มันมีเสียงดังนะครับ ถ้าคุณ ดี ไอ วาย ให้มันแน่นเห็นไหมเสียงเครื่องจะเงียบลงถูกไหมเอออันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยแต่คนไม่เข้าใจก็จะกังวลใจนะครับ ต้อง ดี ไอ วาย ให้มันแน่นหน่อย อันนี้เรียกว่าโช้คอัพนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยเรียกว่าสปริงเห็นไหม ช่วงของซุ้มล้อเนี่ยมันค่อนข้างแคบสักนิดหนึ่งสังเกตยางเนี่ยค่อนข้างเต็มซุ้ม แต่ล้ออันเนี้ยกับยางอ่ะเป็นขนาดแค่กี่นิ้ววะสิบสี่นิ้วเองนะเออถ้าคุณไปใส่ยางสิบห้านิ้วเนี่ยมันจะมีขูดซุ้มได้บ้างนะครับ ถ้าจะทำให้ดีจริงๆนะครับ รองสปริงอ่ามันจะมีก้อนรองสปริงหรือเปลี่ยนสปริงไปเลยสปริงที่ใช้ได้กับรุ่นนี้ก็จะมีพวกสปริงแจ๊สหรือสปริงพวกซูซูกิเซียสอะไรพวกนี้ใช้ได้พอมันแข็งขึ้นแล้วมันจะไม่ขูดซุ้ม ตามที่บอกไปนะครับ ถ้าคนไม่เข้าใจก็บอกว่าเครื่องมันเสียงดังใช่ครับ เครื่องสามสูบเนี่ยมันจะเดินไม่ได้ smooth เท่ากับสี่สูบอยู่แล้ว แต่ปกติมันก็ไม่ได้แบบว่าสั่นสะเทือนหรือทำให้คุณแบบรู้สึกได้นะครับ แต่อีท่ออากาศเนี่ยมันชอบหลวมนะครับ มันดีไซน์มาอย่างนั้น มันชอบหลวมใช้งานไปนานๆนะเนาะพลาสติกอ่ะมันเป็นเรื่องปกติเลย ดังนั้นเราก็ต้อง ดี ไอ วาย ทำให้มันแน่น ถ้ามันแน่นมันก็ไม่ดังนะครับ ส่วนที่สองคือซุ้มล้อหลังเนี่ย มันค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับขนาดล้อ สิบสี่ เห็นไหมตะกี้มันมันก็จะเต็มซุ้มอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณชอบแต่งรถไปแต่งล้อแม็กสิบห้า สิบหกเนี่ยรับรองได้นะครับ ยางมันจะไปเบียดซุ้มล้อเวลาที่รถมันจ้ำนะครับ เนื่องจากสปริงมันก็อ่อน ดังนั้นถ้าคุณจะแก้นะครับ ก็อันที่หนึ่งก็คือลองสปริงนะครับ ลองสปริงกับอันที่สองก็คือเปลี่ยนสปริงไปเลย ถ้าเปลี่ยนสปริงไปเลยเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ เพราะลองสปริงตูดมันก็จะตูดมันจะกระดกถูกไหมแต่ถ้าคุณเปลี่ยนสปริงไปเลยนะครับ ใช้สปริงพวก Suzuki Ciaz ก็ได้หรือ Honda Jazz ก็ได้ให้มันมีความแข็งมากขึ้นนะครับ เวลามันจ้ำเนี่ยพอสปริงมันแข็งเนี่ยมันจะไม่ยวบ พอมันไม่ยวบมันก็จะไม่ขูดซุ้มโอเคป่ะจัดไปครับ ถ้าเกิดว่ารับได้ข้อเสียก็ ไปดูกันต่อว่ารถคันนี้ที่กำลังรีวิวผ่อน สี่พัน กว่าบาทเนี่ยมันน่าซื้อเปล่า ถ้าคุณรู้แล้ว คุณจะเลือกไหมเออไป อันดับแรกนะครับ ตรวจสอบเรื่องของกรรมสิทธิ์การโอนรถก่อนรถถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าต้องไปตรวจอะไรกันบ้างนะครับ โอเค มาดูกัน เลขทะเบียนนี่นะครับสองแปดสามหนึ่งตรงไหมตรงนะครับ จังหวัดนครศรีตรงนะครับ แล้วก็รถสีขาวตรงนะครับ มาดูเลขของตัวรถบ้าง หกสี่เจ็ดหกเจ็ดเขาบอกว่าอยู่กระจังหน้าตอนไหนก็เข้าไปดูตรงนี้อ่ อยู่ตรงนี้ครับผมก็ดูมันต้องตรงตามเล่มทะเบียนนะครับ หกสี่เจ็ดหกเจ็ด อย่างนี้ตรงนะครับ ทีนี้ดูเลขตัวถังตรงไม่มีปัญหา อย่าให้มีริ้วรอยการซ่อมนะครับ มีการตัดแต่งตัดแปะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้คือปกติ อย่างนี้คือปกตินะครับ ไม่มีริ้วรอยการซ่อม แล้วก็เลขนะครับตัวถังตัวนี้มันจะต้องมาตรวจกับตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าตรงกันไหมเห็นไหมหกสี่เจ็ดหกเจ็ด อันนี้ตรงนะครับ ทะเบียนกมสองแปดสามหนึ่ง ภาษียังไม่หมดนะครับ หก สิงหาหกหก ให้มาดูวันจดทะเบียน วันจดทะเบียน หก สิงหาห้าเจ็ด นะครับ วันที่ต่อภาษีจะต้องตรงกับวันที่จดทะเบียนของทุกๆปี เพราะว่ารถต้องเสียภาษีประจำปีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าต้อง Happy Birthday ตรงกันกับวันที่จดทะเบียนก็คือวันเกิดเขานะครับ ถ้ามันไม่ตรงแสดงว่ารถอาจจะมีระงับใช้ป้าย หรือว่ามีการแจ้งหยุดใช้มาจดใหม่ อันนี้ต้องไปสืบอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งถ้าตรงกันจะดีกว่า เลขเครื่องยนต์นะครับ สาม เอ เก้าสอง อะไรพวกนี้ ยู เอ อาร์ สองศูนย์สองเจ็ด นะครับ เขาบอกว่าเลขเครื่องยนต์อยู่ซ้ายเครื่องนะครับ อ่า ซ้ายเครื่องอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราต้องหันหน้าทางเดียวกับรถ ดังนั้นเลขเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยที่เป็นแท่นตัวนี้นะครับ ถ้าตรวจดูด้วยตาเปล่านะครับ จะมองเห็นแต่ผ่านกล้องเนี่ยด้วยความมืดนะครับ มันมองไม่เห็น โอเคไหม แต่ว่าผมตรวจดูแล้วนะครับ ก็คือตรง ถ้าอย่างนั้นรถคันนี้ก็ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาโอนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ รถ กี่มือแล้วก็จำเป็นต้องรู้นะครับ อันนี้รถลำดับที่สามนะครับ ชื่อตามนี้ผมขออนุญาตปิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าต้องให้เกียรติลูกค้าเก่านะครับ ลำดับที่สามตามนี้เลยอ่านเองนะครับ โอเค ทีนี้อยากรู้แล้วว่าลำดับที่หนึ่งกับสองเป็นยังไง ให้ไปดูหน้าสิบแปดนะครับ หน้าสิบแปดจะบอกเรานะครับ อ่ะ ลำดับที่หนึ่งเขาบอกว่าโอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารธนชาติ แสดงว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยเขาผ่อนกับธนชาติ และธนชาติเป็นผู้ถือเล่มนะครับ ผ่อนหมดธนชาติถึงโอนออกนะครับ ฉะนั้นลำดับที่หนึ่ง เป็นธนาคารโอนให้ผู้เช่าซื้อนะครับที่ใช้รถอยู่ ส่วนลำดับที่สองนะครับมีโอนกรรมสิทธิ์จากคุณคนนี้นะครับนามสกุลนี้นะครับนามสกุลนี้จำนะจำได้เนาะนามสกุลนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดู ลำดับที่สามนามสกุลเดียวกันรถมือเดียวจ้าใช้ในครอบครัวเพราะนามสกุลเดียวกันโอเคแบบนี้ถือว่าเคลียร์นะครับกรรมสิทธิ์แบบใสๆไม่มีปัญหาไม่มีอะไรให้ตะขิดตะขวงใจรถไม่เคยโอนผ่านประกันภัยไม่เคยเป็นรถซากมาก่อนนะครับไม่เคยระงับใช้ไม่เคยแจ้งหยุดใช้นะครับอย่างเงี้ยใสๆทุกอย่างตรงโอนได้แน่นอนซื้อไปไม่เสียตังค์ฟรีๆ ต่อจากนั้นด้วยความที่เป็นรถมือเดียวก็มาตรวจสอบกันดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้างอ่ะ book service นะครับมีให้มาคู่มือการใช้รถมีให้มากุญแจสำรองให้มาก็คือครบนะครับก็ลูกค้าก็เข้าเช็คระยะที่ศูนย์มิตซูโอเคมี book มีอะไรให้นะครับแบบนี้เคลียร์ใสๆมาก็เป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับเราคงไม่อยากได้รถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อมาใช่ไหมอ้าวต้องไปดูครับอ่ะดูง่ายๆเลยสติกเกอร์มอกฝากระโปรงหน้ายังอยู่ซีลมีความตรงคมชัดไม่มีแหว่งไม่มีหายไม่มีเดินใหม่แบบว่าใหญ่กว่าเดิมเป็นช่วงๆแบบนี้นะครับซีลอันนี้เดิมโรงงานนะครับน็อตไม่มีการขยับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝากระโปรงหน้ามีชนมาไม่ว่าจะถอดไปซ่อมหรือถอดไปเปลี่ยนมันก็ต้องถอดน็อตนะครับซึ่งน็อตสองข้างเนี่ยไม่มีการถอดขยับเลยจุดอาร์คยังใสๆรูทั้งหลายทั้งแหล่รูปทรงกลมก็ต้องกลมแบบนี้นะครับจุดอาร์คก็คือเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยดุ้งอย่างนี้เคลียร์ใสๆว่าไม่เคยโดนชนแน่นอน นะครับแก้มไม่เคยมีการขยับนะครับแล้วก็ตัวเบ้าโช้คเนี่ยเบ้าโช้คอ่าไม่มีการขยับซีลเบ้าโช้คยังอยู่นะครับจุดอาร์คแขนข้างยังดีอยู่นะครับซับในเห็นไหมไม่มีการย่นไม่มีการเคาะดึงนะครับเพราะว่าถ้าเหล็กโดนชนปั๊บมันยับมันพับมันต้องดึงมันต้องเคาะนะครับอ่ะซับแชสซีด้านล่างมีความตรงคมชัดสม่ำเสมอแนวนะครับไม่มีการคดดุ้งนะครับคานหน้านะครับจุดอาร์คต่างๆยังอยู่รูยังกลมจุดอาร์คยังอยู่จุดอาร์คยังอยู่จุดอาร์คยังอยู่นะครับอ่ากรอนตัวรับฝากระโปรงหน้านะครับก็ color mark โรงงานก็ยังอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับรูยังกลมนะครับอ่ะแชสซีหลังเบ้าไฟตัวนี้เห็นไหมครับไม่มีการตัดต่อไม่มีการเชื่อมหัวแชสซียังดีอยู่นะครับไม่มีร่องรอยของการถอดประกอบอ่ะ นะครับน็อตต่างๆจุดอาร์คต่างๆเห็นไหมจุดอาร์คเนี่ยพวกนี้เป็นการประกอบโรงงานนะครับเขาจะยิง spot ให้เหล็กมันติดกันนะครับจุดอาร์คยังอยู่ครบนะครับหัวโช้คจุดอาร์คซีลต่างๆยังอยู่ครบแขนข้างนี้ปกติไม่มีการถอดไม่มีการขยับนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารถคันนี้หน้าเดิมอ่ะมาดูต่อนะครับอ่ะซีลบานประตูนะครับตรงคมชัดไม่มีใหญ่บ้างเล็กบ้างหรือเลือนหายนะครับสติกเกอร์แผ่นเพจตัวนี้จะตรงกับเลขตัวถังในตัวรถนะครับซึ่งอันนี้ยังอยู่เลยปกติรุ่นนี้มันจะเป็นสติกเกอร์แบบโง่ๆเปียกน้ำมันก็ละลายแล้วแสดงว่าเนี่ยเจ้าของเนี่ยดูแลดีนะครับไม่ได้ว่าปล่อยมันทรุดโทรมอ่ะยังเดิมดีไม่มีปัญหา color mark นะครับตัวกรอนรับประตูยังอยู่สติกเกอร์ไม่มีสีไม่มีสีเกยนะครับแล้วก็น็อตตัวยึดนะครับประตูหน้าตัวในติดกับโครงรถไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนอกติดกับบานประตูไม่เคยถอดขยับนะครับมันคนละสีนะถ้าตัวที่ติดกับบานประตูมันจะเป็นสีเทาๆนะครับมันไม่เหมือนกันแต่ว่าให้ดูว่าหัวน็อตมันถลอกไหมจุดอาร์คโครงสร้างตัวรถหลักไม่มีปัญหาอะไรอ่ะมาดูซีลบานประตูบานนี้เดิมตรงคมชัดไม่มีเลือนหายไม่มีเดินใหม่นะครับ color mark ยังอยู่นะครับอ่ะเห็นไหมมันบอกแล้วว่ามันจะเป็นสีเงินนะครับมันจะเป็นสีเงินแต่ถ้าตัวที่ติดกับโครงรถเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอ่ะนี่แบบนี้เห็นไหมอ่ะรถแต่ละรุ่นประกอบมาไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นการดูรถบ่อยๆเนี่ยคุณถึงจะรู้ว่ามันเดิมหรือไม่เดิมนะครับไอ้เรื่องน็อตสีอะไรเนี่ยไปดูกับรถรุ่นอื่นบางทีดูไม่ได้นะอ่านะครับจุดอาร์คยังคมชัดเหมือนเดิมอย่างนี้โครงสร้างคือสมบูรณ์นะครับแนวหลังคาเนี่ยไม่มีคดนะไม่มีดุ้งนะครับอ่ะน็อตบานฝาท้ายนะครับไม่เคยขยับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับซีลอ่าอันนี้สกปรกนิดนึงรถเพิ่งเข้ามาต้องบอกอย่างนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ให้คุณดูแบบเรียวๆอ่ะซีลตรงคมชัดอย่างนี้ถูกต้องจุดอาร์คเห็นไหมเดิมๆอย่างนี้เส้นการทับของเหล็กอย่างนี้ถูกต้องถ้ามันคดมันดุ้งมันมีการซ่อมมาใหม่จุดอาร์คเนี่ยจะเลือนหายนะครับมีร่องรอยของการเคาะนะครับการประกอบมันจะไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะครับอ่าดูซ้ายขวาจุดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ color mark ตัวกรรับฝาท้ายเห็นไหม color mark สีแดงๆอันเนี้ยยังอยู่เช่นกัน color mark ของรถแต่ละยี่ห้อสีก็ไม่เหมือนกันอย่าจำนะครับแต่คุณต้องใช้ประสบการณ์การดูบ่อยๆอ่ะจุดอาร์คด้านท้ายนี่คือเดิมๆนะครับแผ่นไม้ยางอะไหล่ไม่ได้แตกหักชำรุดนะครับแสดงว่าลูกค้าก็ใช้มาดูแลดีนะครับอ่ะซีตะเข็บลายไม้กวาดเห็นไหมนะครับโครงด้านท้ายไม่มีเคาะไม่มียุบนะครับอย่างนี้ถือว่าโอเคมีแค่ความสกปรกที่ต้องไปเคลียร์นะครับซีลบานประตูหลังซ้ายเดินตรงคมชัดสม่ำเสมอได้แนวนะครับ color mark จอประตูก็ยังอยู่นะครับตัว นี่น็อตติดบานประตูนะครับ สีเงินมี color mark ด้วย แล้วก็จุด arc ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบเป๊ะปังนะครับ อันนี้คือเดิมนะครับ มาดูน็อตที่ติดกับตัวโครงสร้างประตูนะครับ สีขาวตัวบนเป็น rivet นะครับ แล้วก็จอประตูหน้าจุด arc เห็นนะจุด arc ก็ยังเดิมอยู่นะครับ ซีลเดินตรงคมชัดนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ รูระบายน้ำประตูไม่มีสนิมนะครับ อ่า แล้วก็ตัวน็อตเห็นไหมที่ติดกับบานประตูเป็นสีเงินเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วตัวในจะเป็นสีขาวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าดูได้อย่างนี้คือสบายใจได้เลยนะครับ ว่ารถเดิม อ่ะ ดูซีลซุ้มล้อหลังเห็นไหมซีลตรงคมชัดนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ ดูซีลซุ้มล้อหลังเคยไปกระแทกอะไรมาหรือเปล่า ไม่มีนะครับใช้เนี่ยจุด arc ตัวนี้ยังอยู่นะครับชายล่างตรงคมชัด ไม่มีกระแทกไม่มีดุ้งไม่มีตัดต่ออ่าเห็นไหมดูขวาก็ต้องดูซ้ายนะครับรถเนี่ยมันชนได้ทั้งชนบนชนล่างเนี่ยเนี่ยจุดจุด arc ก็ยังอยู่เห็นไหมจุด arc นี้อ่ายังอยู่เห็นไหมครับอ่ะแล้วก็ดูอ่าชายล่างนะครับไม่มีซ่อมนะครับ แบบนี้ใสๆรถเดิมทั้งคันจ้า สุดท้ายก็คือเรื่องของความพร้อมใช้งานนะครับ แน่นอนคุณเอารถไปเนี่ย คุณตั้งใจจะซื้อไปขับอยู่แล้ว ขับไปทำงาน ขับไปรับพ่อรับแม่รับลูกหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณซื้อรถได้ถูกถูก แต่สุดท้ายเนี่ย ไอ้นู่นเสีย ไอ้นี่เสีย ไอ้นั่นถึงระยะ ภาษีก็จะขาด พรบก็จะขาด ยางก็ต้องเปลี่ยน น้ำมันเครื่องก็ต้องถ่าย แบตเตอรี่แม่งก็พัง ต่างๆ นานาพวกนี้ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะ ถ้าคุณซื้อถูกแล้วคุณต้องไปจ่ายค่าซ่อมอีก สองหมื่น สามหมื่น ถามว่าคุ้มไหม มันยังจะถูกอยู่ไหม อันนี้คุณต้องไปคิดเอาเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมมีวิทยาทานก็คือรถคันนี้เราทำอะไรให้คุณบ้างแล้ว โอเคป่ะ อันดับแรกก่อนเลย รถคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ซึ่งผมการันตีไม่แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไม่แท้ไปเช็คศูนย์มิตซูไปเช็คที่ไหนก็ได้ ถ้าไม่แท้กระโดดถีบหน้าผมเลย ผมรับรถคืนเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่รู้ว่าเลขไมล์มันแท้เนี่ยมันดีมากๆเลย เราจะได้ไปดูแลมันต่อนะครับ มาตรวจสอบนะครับ สภาพภายในห้องเครื่องเป็นไงกันบ้างนะครับอ่ะน้ำมันเบรกสีใสแจ๋วนะครับยางแท่นเครื่องนี่ยางแท่นเครื่องเห็นไหมตัวเนี้ยยังหมุนได้อยู่เลย แสดงว่าอะไรมันยังไม่ทรุด ถ้ามันทรุดแล้วตัวนี้มันจะเบียดมันจะขยับไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นยางแท่นเครื่องยังดีอยู่ ถ้าคุณไปโดนยางแท่นเครื่องก็ตัวละประมาณสัก สามพัน กว่าบาทอ่าถ้าโดนสองตัวก็ หกพัน ก็ล่อเข้าไปนะครับอ่ะทีนี้ยางแท่นเครื่องเนี่ยนานๆทีมันถึงจะสึกทีแต่อันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับสภาพสายพานเป็นอย่างไรนะครับไม่มีแตกรายงาไม่มีริ้วไม่กรอบนะครับอย่างนี้โอเคนะครับแล้วก็เครื่องนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มหยดย้อยไม่มีน้ำมันหยดนะครับดังนั้นอย่างเนี้ยสบายใจได้ว่าน้ำมันเครื่องไม่รั่วนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องรั่วเนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันจะพังเอานะเพราะว่าในเครื่องนะมันจะไม่ต้องมีน้ำมันในการหล่อลื่นอ่ะดูสีของน้ำมันเครื่องใสแจ๋วเลยอันนี้คือไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายมาให้แล้วด้วยนะครับอ่ะแล้วก็กรองอากาศล่ะกรองอากาศเป็นยังไงบ้างเอาเปิดดูหน่อยนะครับกรองอากาศเปิดดูกันหน่อยนะครับกรองอากาศเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วใสแจ๋วนะครับ เหลืองอำพันขาวจั๊วนะครับ อันนี้คือของใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ยังดูดีนะครับ ดูตาแมวเนี่ยยังแบบว่าสีเขียวเนี่ยก็คือโอเคเห็นไหมแล้วก็ขั้วแบตเตอรี่ไม่มีขี้เกลือนะครับ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อดัดแปลงสายไฟใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ไม่มีน้ำมันเครื่อง เอ้ยทุยไม่มีน้ำมันเกียร์ในการรั่วซึมนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์เนี่ยก็ถ่ายมาให้แล้วนี่ใสแจ๋วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ น้ำมันเกียร์จะไม่ได้สีแดงต้องเป็นสีแบบใสๆอมอมแบบว่าเหลืองๆนิดๆอะไรแบบนี้นะครับ น้ำมัน ซี วี ที บางตัวก็จะเป็นอมฟ้านะอ่ะน้ำยาหม้อน้ำอยู่ในระดับนะครับ ในระดับ L L นี่ก็คือ low นะครับ F ก็คือ full นะครับ มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง L กับ full เลยนะครับ ไม่ควรเติมล้นมากนะครับ อันนี้อยู่ในระดับกึ่งกลางพอดีเป๊ะนะครับ คอข้อต่อท่อยางหม้อน้ำไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ ยังดีอยู่บีบไปอ่ามีความนิ่มหยุ่นหยุ่นนิดๆแบบนี้ระบบระบายความร้อนยังดีครีบ นะครับ ครีบตัวรังผึ้งที่อยู่ติดกับตัวฝาหม้อน้ำเห็นไหมไม่มีรอยรั่วซึม เพราะส่วนมากนะครับรถรุ่นใหม่ๆ ถ้าเป็นฝาหม้อน้ำพลาสติกเนี่ยมันจะรั่วซึมตามตะเข็บพวกนี้มันจะมีน้ำซึมๆนะครับ อันนี้ไม่มีริ้วรอยการรั่วการตัดต่อดัดแปลงอะไรไม่มีนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ในการใช้งานมากๆเลย เสร็จแล้วก็มาดูเรื่องของพวกนี้กันต่อนะครับ จานเบรกจานเบรกเรียบกริบอ๋อเรียบกริบแสดงว่าเจียจานมาแล้วผ้าเบรกผ้าเบรกนี่ผ้าเบรกอยู่ข้างในนี้นะครับโอ้จะเห็นไหมวะผ้าเบรกอยู่ข้างในตรงนี้นะครับอ่าผ้าเบรกยังหนานะครับ ยังมีความหนาใช้ได้นะครับ ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใช้ได้เป็นเป็นปีๆอ่ะนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ยางถามว่าดอกยังดีไหม ผมดูแล้วลายดอกยางยังดีอยู่เลยนะครับ ตุ่มหน้ายางขนยางเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ ยางปีอะไรล่ะอ่ะยางนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ก็คือเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปลายปีนี้เอง ยางผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนไปเอง ดูดีนะครับ ดูดี ก็มาดูยางให้ครบสี่เส้นว่าว่าสี่เส้นเหมือนกันไหมนะครับ อ่า ปียี่สิบสองถูกต้อง เพราะบางทีนะครับยางคุณอาจจะได้ใหม่เส้นเดียวก็ได้ เขาอาจจะไปเหยียบตะปูเส้นเดียวแล้วมันก็ฉีกขาดแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาดูเรื่องนี่สามแปดยี่สิบสองตรงนะครับ อ่ะฉะนั้นยาง ทุกเส้นใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูอันนี้อันสุดท้ายนะครับ นี่สามเจ็ดยี่สิบสองไม่เป็นไรนะครับ มันห่างกันสัปดาห์เดียวนะครับ มันไม่เป๊ะอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่ายางเก่าหมดเลยแล้วใหม่เส้นเดียวอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ นี่ดอกยังดีนะครับ ไม่มีกินนอกไม่มีกินในนะครับ โช้คอัพไม่มีรั่วซึม อันนี้ตรวจให้หมดแล้ว ฉะนั้นยางได้ของใหม่ด้วยโคตรแจ่มโคตรแจ่มนะครับ มาดูกันอีกนิดนึงนะครับว่าสภาพช่วงล่างด้านใต้สนิมเยอะไหมอ่ะดูนะครับไม่มีริ้วรอยของสนิมผุพังนะครับ อย่างนี้สบายใจได้ อย่างนี้สบายใจได้เลยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวผมจะเอาไปพ่นกันสนิมแหละ เพราะว่าที่ร้านเราจะค่อนข้างพรีเมียมอยู่แล้ว อ่ะ สีภายนอก สีภายนอก ผมจะบอกว่าริ้วรอยการถลอกเนี่ยเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับ อย่างพวกเนี้ย อย่างพวกเนี้ยปกติเลย ขับคูดคูดขีดขีด แต่นี่รถเพิ่งเข้ามา ผมรับรองได้เลยว่าถ้าคุณซื้อรถคันนี้นะครับ ในวันที่รับรถมันจะสวยกว่านี้เยอะเลย เพราะว่าวันนี้มันยังสกปรกอยู่ อย่างห้องเครื่องซอกประตูเนี่ยผมเก็บความสะอาดให้หมดเลยนะนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้าน่าจะขับและเลี้ยวไม่พ้นนะเลี้ยวไม่พ้น มันไปขูดไปกระแทกอะไรมานะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก ฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส อันนี้เดี๋ยวเชื่อมแล้วก็ทำสีให้ใหม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตรงนี้นะครับ อารมณ์เลี้ยวไม่พ้นมีมีรอยลักยิ้มอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจัดการทำสีนะครับ ตรงนี้แล้วก็เคาะตรงนั้นหน่อยนะครับ แต่งแต่งทรงให้ได้เข้ารูป แต่โครงสร้างเดิมดีนะครับ มีบาดแผลบ้าง รถมือสองเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปเก็บสีให้ก็จบสวยนะครับ ขัดสีเคลือบแก้วให้ด้วย เคลือบแก้วให้ด้วยนะจ๊ะพ่นกันสนิมให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวสปาภายในให้ด้วย ไอ้ที่เห็นว่าสกปรกเนี่ยรับรองว่า ถ้าคุณมาเห็นรถคันนี้อีกที คุณจะนึกว่ารถป้ายแดง เอางี้ดีกว่า กล้าพูดอย่างนี้เลย เออ เออ เราไม่ได้พูดปากเปล่านะครับ ไอสิ่งที่เราบอกเนี่ยเราทำจริงให้แล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก กรองแอร์ กรองอากาศนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนต่อไปที่ หนึ่งหกสาม นะครับ วิ่งไปอีกหมื่นโลค่อยเปลี่ยน น้ำมันเกียร์เปลี่ยนต่อไปที่ หนึ่งเก้าสาม นะครับ อีก สี่หมื่น เออทุย สี่หมื่นกิโลค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ยางได้ยางใหม่แล้วด้วย เดี๋ยวพ่นกันสนิมสปาภายในซักบอกฟอกผมแล้วก็เคลือบแก้วให้อีก ก็คือรถคันนี้พร้อมใช้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะ เอาเป็นว่า เออ ชอบไหมอ่ะ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส รุ่นกดปุ่ม Start Smart Keyless นะครับ แต่แอร์ก็เป็นแอร์ระบบปกติไม่ได้เป็น Auto Digital นะครับ พูดง่ายๆเป็นรุ่นรองท็อป คันนี้รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ มือเดียวออกห้างจากป้ายแดง book service คู่มือกุญแจสำรองทุกอย่างครบ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ณ วันนี้ที่ทำคลิปนะครับ ดังนั้นคุณเห็นคุณสมบัติของรถทั้งหมดแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าผมเตรียมความพร้อมอะไรให้คุณบ้างแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่คุณในการตัดสินใจว่าผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเนี่ยคิดว่าคุ้มค่าไหม ถ้าใครจะซื้อรถคันนี้นะครับ ค่าโอนทะเบียนรถยนต์ที่จะต้องไปโอนที่ขนส่งเนาะผมรับผิดชอบให้ ค่าดำเนินการทำสัญญานะครับไฟแนนซ์อะไรต่างๆนานานะครับ ปกติบางเต็นท์ก็เก็บ สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง ผมรับผิดชอบให้ แล้วก็คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลย ให้ไปส่งรถถึงบ้านไหมผมรับผิดชอบค่าเดินทาง เอารถไปส่งให้ถึงหน้าบันไดบ้าน หลังการขายรับประกันหลังการขายให้อีกหนึ่งปีเออนะครับ ผมการันตีคุณภาพให้ เพราะเราเลือกรถตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเราปรับสภาพเอง เราดูแลเองทั้งหมด ผมจึงมั่นใจที่กล้าการันตี ไม่ใช่ว่า เอารถอะไรก็ได้มาขายให้คุณ แล้วไปซื้อการรับประกันจากข้างนอก แน่นอนแหละ การซื้อการรับประกันถามว่าดีไหมมันดีครับ มันดี แต่ว่าเวลามันเสียคุณก็ต้องไปเข้ากระบวนการไปรออนุมัติเคลม รออนุมัติซ่อม แล้วถึงมันจะอนุมัติเคลมซ่อมไวอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณ จะต้องเสียเวลาในการที่จะต้องใช้รถคันนี้ไปทำมาหากิน หรือใช้รถคันนี้ไปทำงาน คุณเอารถไปจอดซ่อมแล้วคุณต้องไปเดินทางจ่ายค่าเดินทางสาธารณะเอง ผมมองว่ามันก็ไม่คุ้มนะ ดังนั้นไอ้สิ่งที่ผมบอกว่ารับประกันหลังการขายเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าเราให้เพื่อความอุ่นใจคุณ แต่เรามั่นใจตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ว่าเราซื้อรถดีมา เราปรับสภาพให้ดี เราก็เลยกล้ารับประกัน โอเคปะ ถ้าใครจะซื้อรถมือสอง อยากฝากไว้ว่าให้คิดถึงคุณภาพเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วถ้ารถคันนี้มันใช่ มันชอบ มันตอบโจทย์ ทักมาคุยกัน โอเคปะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เอาที่คุณสบายใจนะครับ หน้าที่ผมคือให้ข้อมูลที่ชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุด เท่านั้นเอง ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว